สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดMortal Kombat กันนะฮะ ขั้นแรกให้เตรียมพื้นที่เก็บข้อมูลอะเตรียมไว้อย่างน้อย 60อะเพราะว่าเราจะต้องแตกไฟล์เกม แล้วก็มันจะรองรับทั้งสองไฟล์ฮะมันจะรวมกันอะมันจะรวมกันไฟล์ที่แตกกับไม่แตกจะเป็น 60 ให้ผมแนะนำให้เตรียมไว้ฮะ เมื่อเตรียมเสร็จให้เราไปที่เราโหลดมาเพื่อแตกไฟล์ มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้หน้าจอ นี่ ให้ทุกคนกดแตกไฟล์นะฮะ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มา เมื่อได้มา กดไปลิงก์ที่2ฮะ เปิดมาฮะ เราจะมาลิงก์หน้านี้ฮะ หน้านี้ ให้เราเลื่อนลงมากดเนี้ย ดาวน์โหลดตัวนี้ วิลเลเตอร์ กดดาวน์โหลดไปนี่ฮะ แต่ผมโหลดแล้วเราผมจะกดยกเลิก เอาโหลดแอปอะไรมาด้วย เมื่อเราโหลดเสร็จใช่ไหมฮะ ให้เราไปเข้าแอปนี้เลยฮะ วิลเลเตอร์ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม เสร็จแล้วให้แตะมุมขวาบน แล้วก็ปรับสัดส่วนภาพฮะ เชื่อผม จะปรับสูงมันจะแหลก ให้ปรับเท่าผมอะ ของผมเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 3 เล่นในเนี่ย แล้วก็มาอันที่2อะ Graphic Driver ให้กดไปมุมขวาฮะ นี่ให้กดไปอันนี้ฮะ ปึ๊บ กดปรับเป็น 2.500 แล้วกดโอเค แล้วก็เลื่อนลงมาฮะ นี่ อันนี้ ปรับเป็น Dark มันก็เป็นแค่สีฮะ ปรับตามผม เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ มีอันนี้ นี่อันสุดท้าย ขอโทษ เรากดที่บล็อก 64 ฮะ กดเลือกเป็น performance โอเค เมื่อเสร็จแล้วให้เลื่อนขึ้นมา แล้วกดมุมซ้ายล่าง ขวาล่าง รูปติ๊ก รอฮะ รอมันกดสร้าง นี่ก็ได้มาแล้ว ให้เรากดสตาร์ทฮะ กดเข้าไป เมื่อเราเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะรอสักครู่มันจะมีไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้ เรากดไปที่ D แล้วก็ไปหาตรงที่คนเก็บตัวเกมไว้ฮะนี่ผมเก็บไว้ PC ดับเบิลคลิกเข้าไปฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิก ให้มาที่อันนี้ฮะอันที่4ดับเบิลคลิก กดดับเบิลคลิกเข้าไป พอเจอหน้านี้ฮะให้กดค้างฮะ ไม่ใช่ให้กด ใช้2นิ้วแตะจอพร้อมกันฮะ เลื่อนลงมาอันนี้ฮะอันนี้ กดแตะ1ที ปึ๊บให้เรากดกลับทางซ้ายมือ กดออก สามเหลี่ยมซ้ายบนไม่ใช่สามขีดซ้ายบน มาที่ setting เราปรับอันนี้ตอนแรกมันจะเป็นแค่ว่า auto ฮะให้เราปรับเป็น นี่อันนี้ sync plus โอเค ประมาณนี้แล้วให้เรากด ติ๊กขวาล่าง กดซ้ายบนเหมือนเดิม เนี่ยกดอันแรก นี่เราจะได้ตัวเกมมา เราจะ setting ก่อนก็ได้ฮะ นี่คือ setting ที่ผมเซตไว้ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็อันนี้ก็ปรับเป็นตามผมนะฮะ อันไหนไม่ตรงให้ปรับตามผมนี่กดโอเค กด start เราไปดูในเกมฮะ เมื่อเราเข้ามาในเกมเราก็กดเล่นไปนะฮะ โอ้แหลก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  รอเลื่อนลงมา โอ้โห นี่ฮะมา อันนี้กดตามผมกดเข้าไป แล้วก็กดที่ PC Video เราจะมาตั้งค่ากันฮะ ให้เรากด ให้มันเป็นคำว่า off ให้หมดเลยนะฮะ นี่ มา off เสร็จนี่เข้ามาอีก เข้ามากด off ให้หมดเลย อันนี้ปรับลงเป็นต่ำช่วยผม เอาประมาณ 40 นี่ก็ปรับเป็น off ไปเลย ได้แค่นี้ นี่ อันอื่นก็ไม่จำเป็นต้องปรับละ เอา โอเค ปึ๊บ เมื่อกดเสร็จให้เรากด มันจะเป็นไงวะ โอเค เนี่ยจะได้ประมาณนี้เอา ปรับดีๆให้ทุกคน โอเค กด yes confirm โอเค เช็ค แล้วเราก็เล่นได้ฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตา โอ้โหแหลกเรื่องปกติฮะ ผมเล่นเป็นเจสัน
Jason Voorhees.
เจอใครดี โอเค มาเจอกับสกอร์เปียนนี่แหละ
Scorpion.
เอา easy แล้วกัน เลือกด่านฮะ เดี๋ยวผมเอาด่านนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ